ณช่วงเวลาหลังเลิกเรียน มีผู้หญิงสองคนยืนคุยกัน จากนั้นทั้งสองคนก็แยกย้ายกันกลับบ้าน ในระหว่างทางที่เธอเดินกลับนั้น ก็ได้มี stalker กำลังตามเธออยู่เช่นเดียวกัน เมื่อเธอเริ่มรู้สึกตัวว่ามีคนกำลังตามเธออยู่ เธอจึงรีบเดินให้ไวขึ้น แต่ stalker ก็ยังตามเธอไม่หยุด เธอจึงหยิบโทรศัพท์เพื่อโทรขอความช่วยเหลือ เธอคุยกับเจ้าหน้าที่ถึงพิกัดตำแหน่งที่เธออยู่ แต่เธอไม่สามารถอธิบายได้ ในขณะนั้นเอง stalker ก็ได้ประชิดตัว ทั้งที่คุยกับเจ้าหน้าที่ยังไม่รู้เรื่อง หยุดก่อน จะดีกว่าไหม ถ้าให้ V Check ได้ช่วยคุณ เธอจึงคว้าโทรศัพท์และเปิดไลน์เข้าไปที่ Line Official V Check และกดปุ่ม SOS ทันที หลังจากนั้นเพียงแค่กดปุ่มขอความช่วยเหลือ ยืนยันเบอร์โทรศัพท์ เพื่อให้เจ้าหน้าที่ติดต่อกลับ เพียงเท่านี้เจ้าหน้าที่ก็จะได้รับข้อมูลการขอความช่วยเหลือ และเดินทางไปหาผู้ที่ขอความช่วยเหลือตามตำแหน่งที่ขอความช่วยเหลือทันที ในขณะเดียวกันก็โทรติดต่อกลับ เพื่อบอกวิธีการเอาตัวรอดจากเหตุฉุกเฉิน เจ้าหน้าที่ไปถึงพิกัดตำแหน่งที่ตั้งได้ทันเวลาก่อนที่จะเกิดเหตุการณ์ไม่ดี นอกจากนี้ไม่ว่าจะเกิดเหตุรถชน รถเสีย หรืออื่นๆ ก็สามารถขอความช่วยเหลือได้ ร่วมกันสร้างสังคมแห่งการช่วยเหลือ แบ่งปันความสุข และมิตรภาพที่ดีกับ V Check